ใช้จิตศรัทธานะเนี่ยในการ นี่เราซูมดูเลยใกล้ๆแกะหิน
แกะทั้งนั้นเลยเนาะ
นี่ อืม
ไม่มีลมมีอะไรเนี่ยเนาะ
นะ
ลมมาก็ไม่มีลมเนาะแข็ง
นี่เขามีปูนอยู่ข้างล่างเห็นไหมล่ะ
เออนั่นแหละแข็งแรง
ฐานแข็งแรง อืม นี่ แม่ตรวจดูสวย
หินทั้งก้อนนะนะ
หินทั้งก้อน หินทราย สวัสดีครับสวัสดีครับน้องติว
ครับ
ตอนนี้ เราอยู่ที่ช่อง ชมวัดฟังธรรมนะครับ เราพาชมวัดนะครับวันนี้เรามา ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ
ไปทำตรงไหนได้
เนี่ยนะ
บอกกองครับ
ครับ
ลงรู้จักครับไปไหนเยอะ
โอ้ตรงนู้นสวยเลยเนาะ
ครับ
ปราสาทหินวัดภูม่านฟ้านะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อืม
ก็ไปไหว้ใช่ไหมครับ
ครับผม นี่ย่าไป ให้บอกย่าย่าไป ตีระฆังหน่อยย่า ระฆังสวรรค์เนี่ย อ่าเอาร่มให้ย่าก่อน
ที่ยังล่ะ
ตีแล้วอ่าถือร่มอ่า อ้าว ย่าไปตีระฆังสวรรค์หน่อย น้องตั้นน้องจิวเดินตาม ระฆังสวรรค์นะครับ
สองเที่ยวไม่ได้ตีเลย มาเมื่อสองเที่ยวไม่ได้ตี
ตรงโซ่เลยแม่ นี่ตีระฆังสวรรค์นะครับ โอ้ดังดี เสียงดี <laughs> นี่ครับระฆังสวรรค์ ไปพี่ตั้นไป
ครับ
ไหว้
อ่ะ
ไปไหว้หลวงปู่หิน โอ้นี่ก็เป็นสวนนะครับเนี่ยสวยงามเลย
อืม
เราเดินเดินไปดูตรงนี้ดิ ตรงนี้เป็น โอ้โหฝั่งนู้นก็เป็นปราสาท
ที่เราไปดูกันนะ
หน้าเมื่อเช้านะครับตรงนี้ก็
เขาแกะสลักได้ไงนะ
แกะสลักหินเป็น
เขาไหว้ล่างก่อนใช่ป่ะ
ภาพปาง
น่ะไหว้ล่างก่อน
สายญาตินะครับ สาธุ นี่ไปไหว้หลวงปู่หินหน่อย เนี่ยเท แกะสลักสวยไหมแม่เทวดา
เออว่าเทวดาสาธุ
พระพุทธเจ้าเนี่ย
สาธุ
สาธุสาธุ
ทำเป็นพระสงฆ์ น้ำแตกน้ำแตก
แกะสวยมาก
อืม
<laughs> ฝีมือครับ
ถ่ายไปเลยถ่ายไว้เลยก็แชร์กันหาไม่มี
นี่ครับ นี่ไงเราพามาอยู่ที่ ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับผม พาแม่มา <laughs> ถูกรางวัลนะแม่ <laughs>
ปลาย่า ปลาย่ามาด้วยครับ
นี่ไงครับ ปราสาทหลวงปู่หิน
ยี่สิบยี่สิบบาทเหรอ
ค่ะ หยอดที่ตู้แล้วก็รับดอกไม้
หนูจะจ่ายก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
นู่นนู่นนู่นใส่เองเลยลูก
นี่เลยอธิษฐานแล้วก็ใส่ที่ตู้ได้เลยนะคะ
ใส่เองเลยนี่คุณย่าก็มาไหว้
แล้วหนูก็ขึ้นไปขอพรหลวงปู่ข้างในนะคะ เก่งจังเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพาคุณย่าไปไหว้นะลูก
นี่ได้ไหมเนี่ยห้าสิบเนี่ยได้ไหม
ได้พาเล็กห้าสิบค่ะ คุณยายหยิบเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
ครับพาย่าไป
เปิดรองเท้าด้วยครับ
ถอดไปแล้วครับ มาหาหลวงปู่ ต้องมีความเคารพ ต้องถอดรองเท้า
ครับหลวงปู่หิน นี่ เสร็จแล้ว <laughs> หืม อะไร เข้าไปดิ เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เดี๋ยวโฟให้ เข้าไป
บอกแม่เนี่ย ไปเข้าไปดิ
อ้าว น้องล่ะน้องไปยัง อ่ะ
โอ้ ตรงนี้ก็มีสวนสวยเลยนะครับเนี่ย ใกล้กับ ปราสาท หลวงปู่หินนะครับ นิวตันก็จะเข้าไปไหว้ หลวงปู่หินนะครับ นี่ไปดูแม่ดู แม่เขาแกะสลักนะแม่ สวยนะ
ดูเอ๊ะ
โอ้ สุดยอด
ทาสีซะหน่อยนะ
ฮะ ทาสีทำไมอ่ะ เขาก็ต้องเห็นเนื้อ ศิลปะ นี่ ตรงนี้ก็มีเนี่ย เนี่ย
มีทุกอันเลย
เนี่ยมาดูดิ เป็นรูปอะไร อืมพระพุทธเจ้า
อันนี้นี่โลมันต้นเนี่ยคือพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละ
<laughs> โอ้ ใช้จิตศรัทธานะเนี่ยในการ นี่เราซูมดูเลยใกล้ๆแกะหิน
แกะทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม อืม
ไม่มีลมมีอะไรเนี่ยเนาะ
นะ
ลมมาก็ไม่มีลมเนาะแข็งแรง
นี่เขามีปูนอยู่ข้างล่างเห็นไหมล่ะ
เออนั่นแหละแข็งแรง
ฐานแข็งแรง อืม นี่ แม่ตรวจดูสวย
หินทั้งก้อนนะนะ
หินทั้งก้อน หินทราย เขาเรียกหินอะไร หินดานหรือเปล่าแม่ ถ้าเกิด เราไปเจอในไร่อ่ะ
หินก้อนนั่นแหละเขามาสลักอีกทีนึง
ก็ได้แหละ
แต่จะเป็น หินเขียวหรือเปล่าหรือไม่ใช่หินเขียว
หินทรายเนี่ย
เออ แต่เอารถมาทางนี้ดิลูก
อืม
อันเนี้ยมาโซนเนี้ย
อืม
รถเราจะรอตรงนี้
นี่ครับ นี่อยู่โซนสวนของ เอ่อปราสาทหลวงปู่หินนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็
เก้าเจ็ดองค์
ถ้าใครมานี่ครับ ก็มากราบหลวงปู่หินได้นะครับ นี่มาชมศิลปะ สวยงามในการแกะสลัก
แกะสลักศิลปะแกะสลัก
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ